กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Big Tree กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ โอเคพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะ นี่ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ add-on ตัวนี้นะก็เขาให้เอาต้นกล้า4ต้น มาผสมกันเพื่อเป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะเป็นต้นกล้าที่เป็นต้นไม้ใหญ่อะ และก็เหมือนจะไม่สามารถใช้ผงกระดูกได้แล้วนะ เหมือนจะต้องใช้เป็นบล็อกกระดูกเลยฮะซึ่ง ของในการทำให้โตจะค่อนข้างแพงฮะ หรือไม่ก็อาจจะต้องรอเวลานะมันถึงจะโตโอเคเดี๋ยวพาไปดูวิธี craft เบื้องต้นกัน นี่ฮะวิธี craft เบื้องต้นก็เอาต้นกล้าเดิมๆนี่แหละฮะ4ต้น มาวางอย่างนี้เลยนี่ฮะก็จะได้เป็นต้นกล้าใหญ่มาเห็นไหม Big Oak นี่ ก็จะมีไอคอนอยู่ตรงนี้นี่ไอคอนอยู่ตรงหัวมุมรูป โอเคประมาณนี้แล้วก็นี่คือต้นไม้ทั้งหมดที่ทำได้ณเวลานี้นะครับผม นี่ฮะ มียันต้นเห็ดอ่ะ แล้วก็น่าเสียดายตรงที่ว่า ต้นไม้ใหม่ยังไม่มานะฮะ ต้นไม้ใหม่อันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปิด game mode กัน เนี่ยต้นเนี้ย ต้นโอ๊กสีซีดอ่ะไอที่เป็น biome ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดอ่ะไอต้นนี้ยังไม่มานะ แอบเสียดายเหมือนกัน คือไหนๆก็ทำมาขายแล้วน่าจะทำให้ครบทุกต้นไปเลย โอเคไปดูกันดีกว่า นี่ฮะ เริ่มจากอันแรก ต้นโอ๊ก โอเคเดี๋ยวผมขอเปิด game mode หน่อยนะเพราะว่า จะได้พาบินดูด้วย อุ้ยอ้าวเผลอโยนทิ้งอะ <laughs> เผลอโยนทิ้งโอเคอ่ะมาตรงนี้แล้วกัน นี่ฮะ แล้วเมื่อเราใส่ผงกระดูกไปเนี่ยเห็นไหมมันใส่ไม่ได้นะมันทะลุอย่างนี้เลย แล้วก็ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่า เราวางไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเราจะทุบไม่ได้นะวิธีการเอาออกก็คือหมอบ กดคลิกที่ต้นไม้ค้างไว้แป๊บหนึ่ง โอเคมันจะดึงกลับอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็วิธีการทำให้โตคือเราต้องวางอย่างเงี้ย ต้องใช้บล็อกกระดูก4อัน วางอย่างนี้ แม่ แม่แม่ อ้าว อ้าว บัก เอ๋ โอเค อ๋อ คือห้ามมีหญ้าขึ้นข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียวฮะไม่งั้นมันบั๊กเมื่อกี้เนี้ยมันมีต้นหญ้าไงมันก็เลยบั๊ก โอเค อ่ะไป เดี๋ยวลองอีกสักต้นหนึ่งผมอยากรู้ว่ามันสุ่มหรือเปล่า เอ๊ะ หน้าตาเหมือนกันเลยอะไม่สุ่มเหรอ แบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะสุ่มออกแต่ถ้ามาเป็น แบบเดียวกันเลยนี่ก็ โอ้สุ่มโอเค แค่เราแจ็คพอต เราเจอซ้ำกันโอเคฮะ มันสุ่มออกอยู่โอเค ก็ตกใจหมดผมก็คิดว่ามันไม่ได้สุ่มออก ไป เก็บของแป๊บนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูยาวๆทีเดียว โอเคต่อไปเป็นต้นสนต้นเบิร์ดและก็ต้นไม้ป่า jungle โอเคไปดูกัน เริ่มจากต้นสน เขาให้ โอเคนี่หน้าตาต้นสน ล่ะลองอีกสักอัน เอื้อ หน้าตาคล้ายๆกันเลยฮะ แล้วก็ต้นเบิร์ด แหมเขาให้โอ้ใหญ่อยู่นะ นี่ฮะ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้เหมือนสุ่มเกิดตามธรรมชาติด้วยนะครับผม นี่ รูปแบบก็เปลี่ยนไปนะก็ไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวโอเคฮะ ไปต่อไปต้น jungle อุ้ย โอเคอุ้ยใหญ่มาก อู้ ใหญ่กว่าเดิมอีก เฮ้ยแต่บอกว่าดูดีนะดูธรรมชาติดีอะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็น ต้นอะไรต้นอาคาเชียต้นโอ๊กดำ และก็ต้นโกงกางฮะ โอเค ปลูกตรงนี้เลยละกันอาคาเชีย โอ้โหยังสูงเลยฮะ นี่ สวยดีนะ แล้วก็โอ๊กดำ แต่เอาจริงๆโอ๊กดำนี่ตอนเป็นเกมเดิมๆก็สูงอยู่แล้วนะเอ้ยอันนี้เหมือนจะเตี้ยลงปะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเอาต้นโอ๊กดำ เดิมๆมาเทสดูหน่อยแล้วก็ผงกระดูก เนี่ยต้นโอ้โหเล็กแฮะ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกันไปกันต่อต่อไปเป็นต้นโกงกางฮะ ต้นเล็กๆโอ้แต่พอปลูกขึ้นมาก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ นี่ฮะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็นต้นซากุระ ต้นกุหลาบพันปี แล้วก็เห็ดสีเลือด แล้วก็เห็ดป่าวิปริต โอเค ไป อ่ะ ปัก โอ้ สวยอะ ต้นเชอรี่อะ เฮ้ย ใช้ได้เลย ไม่แย่ ไม่แย่ ผมว่าใครชอบต้นไม้ก็น่าจะชอบแอดออนนี้นะ ดูดิ ขนาดก็ไม่ได้เท่ากันนะ ก็เป็นการสุ่มขนาดออกมาอยู่ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นต้นกุหลาบพันปี ไหนดูสิ โอ้โห ใช้ได้เลยอะ สวยมาก แล้วก็ต้นเห็ดสีเลือด แปะ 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 โอ้โห ประดาที่ไหน ใช้ได้อยู่นะ เบิ่มเบิ่ม อ่ะ แล้วก็ต่อไป โอ้ มีโคมไฟวิญญาณมาด้วยแฮะ เออ สวยดีอ่ะ ไป เดี๋ยวปักอีกสักต้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้เผื่อคนสงสัยนะ จริงๆผมก็สงสัยด้วยแหละ ว่ามันโตตามธรรมชาติได้หรือเปล่า นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมปักไว้นะ แล้วก็เร่งเวลา game rule แล้วก็ random tick speed เอาสัก 1,000 แล้วกัน ปรับสุดเลย ไปดูสิ มันโตเองได้ไหมอะ เอ๋ ไม่โตเหรอ มันไม่โตอ่ะ เออ มันไม่โตอ่ะ เออ แปลกดีฮะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเปิดตั้งค่าหน่อย อันนี้ผมสงสัยเหมือนกัน ตั้งค่า โอเค แล้วก็ไปตรง นี่ฮะ เปิดให้มันเกิดเองอะ อ่ะ สิ่งมีชีวิตเกิดได้ ผมอยากรู้ว่าต้นไม้มันสุ่มเกิดหรือเปล่านะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยก็โหลด มาเสร็จก็มาลองกัน สดๆอย่างนี้เลยฮะ ไม่เกิดตามธรรมชาติเหรอ คือเราต้องปลูกเองเท่านั้น อย่างนั้นเหรอฮะ โอเค ได้ข้อสรุปว่าไม่เกิดเองนะ เหมือนจะไม่เกิดเองตามธรรมชาตินะฮะ เนี่ยมันไม่เกิดนะ แอบน่าเสียดายจัง ตอนแรกผมคิดว่าจะเกิดเองตามธรรมชาติซะอีกฮะ และก็โชว์แวบ อันนี้ผมไปเปิด แอดออน Treecapitator มานะฮะ เป็นแอดออนตัดไม้ฮะ ผมอยากรู้ว่า แอดออนตัดไม้สามารถทำงานร่วมกับต้นไม้ของแอดออนตัวนี้ได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้นะ เพราะว่ามันคือต้นไม้เดียวกันเลยอะ ไอตัวลำต้นอะมันคือไม้ชนิดเดียวกัน เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะ อันนี้คือต้นไม้เดิมๆ โอเค นี่คือต้นไม้เดิมๆนะ เดี๋ยวผมขอปิด game mode ปิด game mode เนี่ย โอเค ปิด game mode แล้ว แล้วก็เดี๋ยวลองตัดต้นไม้ให้ดู นี่ฮะ เห็นไหม คือมันตัดได้ทั้งต้นนะ เดี๋ยวจะมาลองกับต้นไม้ของ add-on นะ ว่า ไม่ได้ฮะ อ้าว เฮ้ย แอบเสียดายนะเนี่ย ไม่ได้ เอาจริงดิ แปลกดีแฮะ คือมันควรจะได้อะ ทำไมมันไม่ได้กันนะ เนี่ย ไม่ได้เลยฮะ งง ผมไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดใช่ไหมอ่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอลองปลูกต้นไม้ใหม่ก่อนนะ เนี่ยมันก็คือต้น โอ้ เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอลองปลูกต้นนี้ โอเค แล้วก็ game mode แล้วก็ลองตัดดูใหม่ เนี่ย มันได้นะ แต่พอเป็นต้นไม้ของ add-on มัน เอ๊ะ ทำไมตัดไม่ได้ล่ะ งงมากเลย อ้าว อันนี้ผมแปลกใจมากเลย ทั้งที่ตัวลำต้นมันก็คือต้นไม้เดียวกันเลยอะ แต่ทำไมมันถึงตัดไม่ได้อะ งง เนี่ย งงสุดๆเลยฮะ แต่ไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกเองเนี่ย ต้นเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมปลูกให้ดูใหม่ เนี่ย พอปลูกเอง ตัดได้ปกติ งงมากเลย เดี๋ยวขอลองเอามารวมกันใหม่นะ ปึ๊บ แล้วก็ปัก แล้วก็วางผงกระดูก วางไอ้นี่ วางบล็อกกระดูก โป๊ะ โป๊ะเข้าให้ แล้วก็ลองตัดดูใหม่ อ้าว Why เอ๊ะ ทำไมกันสิ เอาตรงๆนะ ผมไม่เข้าใจ คือมันต้องเป็นต้นที่ปลูกใหม่เท่านั้นเหรอ หรือยังไงอ่ะ ผมไม่ค่อยเก็ตเลยอ่ะ เนี่ย ปลูกใหม่ตัดได้นะ แต่ถ้าเป็นต้นที่ปลูกเดิมๆอยู่แล้วตัดไม่ได้ ซอมบี้เกิด แปลกดีฮะ เดี๋ยวขอลองใหม่อีกสักรอบนะ เพื่อความชัวร์ โอเค ปักเข้าให้ แม่ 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 แล้วก็ลองตัดใหม่ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เอ้า เดี๋ยวตัดได้ เดี๋ยวตัดไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าจะเอาไปใช้กับแอดออนอื่น มันค่อนข้างจะยังมีปัญหาอยู่นะ ก็คือเดี๋ยวตัดได้บ้าง เดี๋ยวตัดไม่ได้บ้างอะก็โอเค ตามนี้ โอเคครับผมสำหรับแอดออน Big Tree ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย